ครั้งพุทธกาลนั้นสอนให้คนรู้จักทุกข์ถึงที่สุดของทุกข์แล้วก็ทำลายทุกข์ออกจากทุกข์ได้ท่านสอนอย่างนั้น ไม่ได้สอนเหมือนอย่างผู้สอนทุกวันนี้ ทุกวันนี้ต้องสอนกันให้เอาบุญ บุญก็เลยไม่รู้ว่าบุญอยู่ที่ไหนคืออะไร ไม่รู้ ไม่ว่าใครใครที่ไหนทั้งหมดเลย ที่พูดนี้ ตัวของฉันเองก็ไม่เคยรู้อย่างนี้ แต่วิธีทำบุญนั้นทำเป็นพระองค์ท่านว่าสติความระลึกได้ แต่ก่อนไม่เคยระลึกเลยเกิดมา จนได้ มีอายุ สามสิบกว่าปีไม่เคยระลึกได้เลย ท่านก็ไม่รู้เกิดขึ้นมาแล้วมีคนอื่นพูดให้ฟังว่าเกิดในป่า ตายในป่าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในป่าว่าอย่างนั้น คนก็เลยหัวฝังเข้าไปที่นั้นอีกแล้วไม่เข้าใจว่าป่าคืออะไร ป่าคือความทุกข์นั่นแหละ ที่สับสนวุ่นวาย ความคิด ที่มันสับสนวุ่นวายกายวาจา ใจหยุดไม่ได้ ไปตามอารมณ์มันก็ไหลไปตามน้ำ บัดนี้พระองค์ก็เลยคิดเอ๊ะความคิดที่มันสับสน วุ่นวายขึ้นมานี่มาจากที่ไหน พระองค์ก็เลยมองลงไปถึงตัวชีวิต ตัวจิตตัวใจจริงๆอ๋อมันเกิดขึ้นมาที่ตรงนี้ พระองค์ก็มาทำเอานี้สมมุติให้ฟังแต่พระองค์จะทำอย่างนี้หรือไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ทราบตัวของฉันทำเอง ไม่ต้องไปอาศัยว่าใครที่ไหนมาช่วยไม่ต้องพร้อมอย่างนั้น ไม่ต้องพูดถึงปัญญาบารมีอะไรทั้งหมดเลย แกก็เลยพูดเอาเองอันเนี้ยปาละแปลพร้อมแล้ว ปาละคือพร้อมด้วยสติปัญญามีแล้ว สิ่งที่มีแล้วเราต้องรู้ว่าอย่างนั้น คือเรามาคอยดูความคิด แต่ตัวชีวิตไม่ต้องพูดถึง ดูความคิดเฉยๆทำเหมือนแมวคอยจ้องที่จะจับหนูนี่เองพอดีหนูออกมาแมวมันตะคุบอย่างแรง เป็น พอดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บทันที ความคิดก็เลยหยุดได้นี่ นี่จริงๆอ๋อที่ตรงนี้เอง มันทำให้เราทุกข์ มันไม่เกี่ยวข้องเรื่องการรักษาศีล มันไม่เกี่ยวข้องเรื่องการทำบุญ อันนั้นมันดีแล้ว แต่เรามาพิจารณาถึงสมุฏฐานความทุกข์ ความทุกข์มันเกิดมาจากที่นี่ พระองค์หรือใครก็ตามและไม่รู้ อันนี้ว่าพระองค์คือพระพุทธเจ้านั่นแหละ ได้ตรัสรู้เพราะการทำทางจิตว่าอย่างนั้น เราก็ลองมาทำดูเหมือนคำพูดของท่าน ลองลองดูสิ แต่บางคนไม่รู้ ก็ต้องสอนวิธีให้ นี่แหละ บัดนี้เมื่อพระองค์รู้อย่างนี้ก็เลยรู้ถึงที่สุดของทุกข์ ที่สุดของทุกข์มาจากที่ไหน พระองค์ก็เล็งดูว่าเอ๊ะ สติความระลึกได้ท่านก็ระลึกถึงไปในขณะเมื่ออยู่ท้องมารดา ผู้หญิงอาจจะรู้ดี แม้ตั้งท้องขึ้นมาเก้าเดือนสิบเดือนบางคนสิบเอ็ดเดือน จึงคลอดออกมา พระองค์ก็มองเข้าไปโอ้ในขณะที่เราอยู่ท้องแม่น่ะ มันทุกข์อย่างสาหัส ไปไหนมาไหนไม่ได้ พลิกคีงตีงโต แม่ท้องตีงขึ้นมาก็รู้ว่าตัวเองมีท้องตีงขึ้นมาจากในท้อง หาทางออกไม่ได้ หาวิธีออกไม่ได้ จนถึงครบกำหนดคลอดออกมา มันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันเท่านั้น นี่พระองค์เรียกว่าระลึกได้จริงๆ เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ ท่านว่าอย่างนั้น แต่ว่าสมัยนี้พวกที่หัวถลำเข้าไปในตำราก็จื้อศาสตร์ได้นี่มันผิดกันกับผู้มีปัญญาจริงๆ ปัญญาของปุถุชนมันหนาจริงๆ พูดให้ฟังง่ายๆ ไม่เอา เขาเรียกว่าคนอะไรอะไร เขาเรียกว่าคน คำว่าคนนี่แปลว่ากวน พูดแล้วไม่รู้เรื่อง พูดไปพูดมาก็ทะเลาะกัน เขาเรียกคนบ้า เขาเรียกว่าตาบอดคำซางว่าอย่าง คนตาบอดคำซางเนี่ยไม่รู้ตัวซางจริงๆ เมื่อมีคนตาดีไปสอนคนตาบอดก็ไม่เอาอีกแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ศึกษาหลักพุทธศาสนาทุกวันนี้คล้ายคล้ายกัน กับตาบอดคำสางจริงๆ เรื่องนี้ บัดนี้เมื่อคลอดออกมาแล้วก็บ้านของฉันเรียกว่า นอนแพร่สองสลึงว่าอย่างนั้น สองสลึงมันไม่เต็มบาท เพียงห้าสิบสตางค์ พลิกคีงตีนโตก็ไม่ได้ ห้องเอาแวก เอาแวกอยู่ที่นั่นแหละ มันห้องเพื่ออะไร มันตกใจ มันสลดใจ มันตกใจ มันสลดใจ มันกลัวอะไรก็ไม่รู้ เพราะมันอยู่ที่มืดมานานแล้ว ออกมาก็เป็นอย่างนั้น ไม่รู้เลย เป็นอย่างนั้น ก็ใหญ่ขึ้นมา เป็นหนุ่มเป็นสาวกัน เนี่ย ก็จนเข้าแก่ตายไป ไม่เคยดูจิตใจตัวเอง ไม่เคยดูจริงๆ เกิดออกจากท้องแม่มาแล้ว มีชีวิต ชีวิตอันนั้นเป็นคนละคนกันแล้วคราวนี้ เมื่ออยู่ในท้องแม่นั่นเป็นชีวิตที่อาศัยแม่อยู่เลี้ยงกันมา แต่เมื่อคลอดออกมาแล้วเป็นชีวิตคนละอันกัน ชีวิตของเราก็มีโดยเฉพาะ ชีวิตของแม่ก็มีโดยเราโดยเฉพาะต้องอาศัยตัวเอง พระองค์ท่านคิดอย่างนี้ เมื่อท่านคิดแล้วทุกคนได้ ทุกคนรู้ได้ ทุกคนมีปัญญารู้ได้ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียนกัน แต่พุทธศาสนานี่ไม่ปรากฏเอาความจริงมาพูดให้กันฟัง พูดก็ต้องแบบไม่ผุหรือ เข้ารีบว่าอย่างก็ได้ เดี๋ยวนี้ ญาติโยมและเพื่อนภิกษุสามเณร ท้ายๆคือเราไปกินข้าวรีบข้าวไม่มีใน เอาข้าวไม่มีในไปเพาะไปปลูกนั้นไม่มีวัน ไม่มีเวลาที่จะงอกมาได้จริงๆกินข้าวให้มีในจริงๆเราต้องเป็นคนคนหนึ่ง ไม่ต้องอาศัยแข้งขาใครเดินเราต้องเดินด้วยตัวเราเองอย่างที่พูดให้ฟังแล้ว เกิดคลอดออกจากท้องแม่เรามาแล้วต้องเดินด้วยตนเองอันนี้ก็เหมือนกัน ศึกษาหลักพุทธศาสนาจริงๆแล้วรู้จริงๆแล้วต้องอาศัยความรู้ความสามารถของตัวเอง ถ้าหากว่าตัวเองจริงอย่างนั้นคนอื่นก็ต้องจริงเหมือนกัน ดังนั้นพุทธศาสนาสอนคนทุกคนไม่ยกเว้น ไม่เหมือนกับศาสนาอื่นๆตัวของฉันจึงกล้ารับรองว่า จะถือศาสนาไหนก็ตาม นุ่งผ้าสีอะไรก็ตาม ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามรู้ได้เช่นเดียวกัน ดับทุกข์ได้เช่นเดียวกัน ดับทุกข์ที่ตรงไหน เพราะความโกรธมันไม่มี ความโลภมันไม่มีความหลงมันไม่มี ไม่มีจริงๆมันมีมาจากที่ไหนเพราะเราไปเชื่อบุคคลสอนว่าทำบุญให้ทานรักษาศีลเพื่อละความโกรธความโลภความหลงอันนั้นคนไม่รู้สอนอย่างนั้นมันก็ต้องไม่รู้ พระองค์พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวถ้าเมื่อรู้ตัวอยู่แล้วความโกรธ ความโลภความหลงมันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว ในขณะที่เราลืมตัวนั่นแหละ ความโกรธ ความโลภความหลงมันตบหน้าเอาเลย ถ้าหากบวชมานานๆมีคุณค่าไหมอย่างนั้นไม่มีเลยรับรองได้ คนเกิดมานานๆอายุตั้งร้อยวันพันปีถ้ามีความโกรธความโลภความหลงมีประโยชน์ไหมชีวิตบุคคลผู้นั้นไม่มีเลย อันนี้แสดงว่ามันไปตรงเอากับที่ พระพุทธเจ้าท่านว่า โมฆะ บุรุษโมฆะสตรี ชีวิตเป็นโมฆะเนี่ยท่านว่าอย่างนั้นคำว่าโมฆะนี่น่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆถ้าคนมีปัญญาแล้วแปลว่าใจไม่ได้ ชีวิตไม่มีราคาเลยบวชมานาน คุณค่าการบวชก็ไม่มี คนเกิดมานานๆ คุณค่าของชีวิตที่เกิดมานานๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเรื่องนี้ ดังนั้นเราควรศึกษาจริงๆเมื่อเราไม่ศึกษาจริงๆมันจะไม่รู้เรื่องนี้ ศึกษาที่ตรงไหน เคยบอกไว้แล้วว่าต้องเจริญสติ เจริญสติทำยังไงทำความรู้สึกตัว อย่าปล่อยตัวปล่อยใจ มีคำคำหนึ่งที่เขาสอนเอาไว้เป็นคำบทประพันธ์เขาว่าเครื่องวัดของความเป็นไทย เครื่องวัดของความเป็นมนุษย์ เครื่องวัดของความเป็นชาวพุทธอยู่ที่ตรงไหนเขาว่าอย่างนี้ หรือเกิดขึ้นมาแล้วศึกษาเล่าเรียนป สี่ได้ปริญญาโทหรือปริญญาเอก หรือบวชมาแล้วศึกษาหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี โทเอกได้มหาปริญญาอันนั้นเป็นเครื่องวัดของความเป็นไทยได้ไหม อันนั้นเป็นเครื่องวัดของความเป็นมนุษย์ได้ไหม อันนั้นเป็นเครื่องวัดของความเป็นชาวพุทธได้ไหมไม่ได้เนี่ยท่านว่าอย่างนั้น ทำไมจึงไม่ได้ ผมเรียนรู้มาเนี่ยมันไม่ได้ เมื่อพูดถึงตอนนี้เราก็นึกได้ทันทีว่า พระพุทธเจ้าตรัสกับพระวักกลิกว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าไม่เห็นเราตถาคต พระตถาคตอยู่ที่ไหน พระตถาคตคือบุคคลผู้ที่ เห็นความคิด จิตใจที่มันสับสนวุ่นวายหยุดได้ไม่เป็นคนเหลวไหลไม่เป็นคนงมงายอันนี้เลยเป็นเครื่องวัด คือไม่ลืมตัวนั่นแหละ เป็นเครื่องวัดของความเป็นไทย เป็นเครื่องวัดของความเป็นมนุษย์ เป็นเครื่องวัดของความเป็นชาวพุทธ คือไม่ลืมตัวรู้สึกตัวตื่นตัวอยู่เสมออันนั้นแหละ ผู้หญิงก็เป็นได้ผู้ชายก็เป็นได้เป็นพระสงฆ์องค์เณรก็เป็นได้ ถือศาสนาไหนนุ่งผ้าสีอะไรก็เป็นได้เรื่องนี้ ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนจงสนใจกับเรื่องนี้ให้มาก ถ้าเราไม่สนใจเรื่องนี้ให้มากแล้ว เราจะไม่มีวัน ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสความเป็นไทย ความเป็นชาวพุทธความเป็นมนุษย์ได้จริงๆแต่เราจะเห็นว่ามีรูปร่างเหมือนกันว่าเป็นมนุษย์อันนั้นไม่ใช่มนุษย์เป็นเพียงคนคนนั้นจะมีการสับสนวุ่นวาย เหมือนกับน้ำ กับตมกับเลนกวนเข้ากันแล้วมันกวนกันเข้ากัน พูดกันไปกันมาไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่าคนบ้าไอ้บ้า พูดแล้วไม่รู้เรื่องเขาว่าไอ้บ้าเหมือนกันกับ ทุกวันนี้เราศึกษาหลักพุทธศาสนาไม่รู้ เราก็เห็นพระพุทธรูป มากๆเห็นวัด มีกุฏิมากๆศาสนาเจริญว่าอย่างไรมันเจริญวัตถุจิตใจคนมันต่ำทำให้เศรษฐกิจ สูญหายไป และทุกข์ก็ตามมาเป็นสนวนตามมาจริงๆแต่ทุกคนรู้เรื่องสมมุติแล้วอันนั้นก็ดีแต่เรารู้ไหม พระพุทธรูปเกิดขึ้นเมื่อไหร่ปีพศเท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้ใครทำมารู้ไหมไม่รู้ ในสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าอยู่มีไหมไม่มีเนี่ยคนมีปัญญาเขารู้ พระพุทธเจ้าตายไปแล้วหลายร้อยปีแล้ว ไม่ใช่เป็นคนไทยสร้างขึ้นมาพระพุทธเจ้าไม่ใช่เกิดในเมืองไทยเกิดในประเทศอินเดียโน้น เราเห็นว่าผู้ใดคิดอย่างนั้น แล้วก็ดีไว้ พระพุทธรูปเกิดขึ้นมาเมื่อสมัยกรีกมาเลื่อมใสพุทธศาสนาคนเหล่านั้นเขาเลื่อมใสรูปเทวดาเขาอาศัยเทวดารูปปั้นเทวดา เขาทำรูปปั้นเทวดาไว้เขาไว้กราบไหว้เป็นที่ระลึก เมื่อเขามาเลื่อมใสพุทธศาสนาเขาก็อยากทำ รูปพระพุทธเจ้านี่มามาเป็นที่ระลึกเท่านั้นเองมันเป็นสมมุติเดี๋ยวนี้ก็ติดสมมุติกันใหญ่แล้ว ปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังกันเนี่ยมันไม่รู้อันมันไม่รู้เพราะเรื่องอะไรมันไปรู้หัวฝังเข้ากับตำรา มันไม่ได้ใช้สติปัญญามันอ่านหนังสือน้อยเกินไปท่านว่าอย่างนั้นดังนั้นการเจริญสตินี่จึงมีค่ามีคุณมากไม่คิดว่าไม่มีใครที่ไหนสามารถตีราคาเป็นเงินเท่านั้น เป็นทองคำเท่านั้นไม่มีใครเลย ดังนั้นสติกับความระลึกได้นี่จึงมีค่ามากทำให้บุคคล ผู้เจริญสติระลึกได้ ผู้มีความรู้ตัวเป็นพระอริยบุคคลได้จริงๆหากพระสงฆ์ทำก็เรียกเป็นพระอริยสงฆ์ ถ้าโยมทำก็เรียกเป็นพระอริยบุคคล ขั้นต้นเรียกพระโสดาบันบุคคลว่าอย่างนั้น คำพระโสดาบันอยู่ที่ไหนมีเครื่องวัดอะไร เหมือนกับครูผู้ใหญ่บ้านกำนันไหมเปล่าไม่มีเลยและบัดนี้ในสมัยเขาพูดว่าต้องศีลเป็นเครื่องวัดศีลอยู่ที่ตรงไหน ศีลเขาบอกว่าเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบอยู่ที่ไหนคืออะไรรู้ไหมไม่รู้ เมื่อไม่รู้แล้วจะรู้อะไรที่ไหนไม่รู้เขาเรียกว่าตาบอดคำสางอะไรอย่างนั้นนี่เป็นอย่างนั้น ศีลเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบต้องรู้ สมาธิเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลางต้องรู้ ปัญญาเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างอย่างละเอียดต้องรู้รู้ได้เพราะสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนี่เอง เมื่อเราเจริญสติแบบนี้แหละมันสามารถ ที่จะนำตัวของเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างแท้จริง ดังนั้นที่ ฉันได้นำธรรมะ ที่มันปรากฏจากจิตสำนึก มาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วเพราะว่า พวกเราเดินทางมาไกลๆกัน ถ้าไม่พูดมันก็ยังไม่คุ้มค่าสตมสตางค์ เสียเงินมาก มาปฏิบัติธรรมะต้องเอาเข้ามีใน มาพูดให้กันฟัง ไม่ต้องเอาเข้ารีบมาพูดให้กันฟังเป็นอย่างนั้นเราทุกๆคนจงพยายามศึกษาเจริญสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเป็นคำพูดแต่เมื่อความจริงแล้วนั้น ให้มีสติหรือว่ากำหนดรู้การเคลื่อนไหว ทางรูปกายภายนอกที่เป็นวัตถุ มองเห็นด้วยตาจับถูกด้วยมือและให้มีสติคอยกำหนดความคิดเป็นตัวสำคัญ มันคิดขึ้นมาต้องรู้ต้องเห็นอันนั้นเรียกว่าสันทิติโก อันผู้รู้จะพึงเห็นเอง อากาลิโก ไม่ประกอบการและเวลาจะเป็นยุคใดสมัยใดก็มีความคิดถ้ามีจิตมีใจทุกคนต้องมีนึกมีคิดดังนั้นขอให้ทุกคนทุกคนจงประสบพบเห็นจิตใจที่สะอาด จิตใจที่สว่างจิตใจที่สงบนั้นเรียกว่าพุทธศาสนาหรือว่านิพพานก็ได้ นิพพานนั้นจึงมีแล้วในคนทุกคนไม่ยกเว้นแล้วแต่บุคคลนั่นแหละจะทำให้นิพพานปรากฏขึ้นหรือไม่ทำเท่านั้นเอง ถ้าหากคนทุกคน ทำให้นิพพานปรากฏขึ้นมาในตัวของบุคคลจำนวนนั้นมากๆก็เรียกว่าพุทธศาสนาเจริญ ถ้าหากคน ทุกคนไม่คิดไม่ทำให้จิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบนั้น ปรากฏขึ้นมาได้เขาเรียกว่าพุทธศาสนายังไม่เจริญ ขอให้ทุกคนทุกคนจงตั้งหน้าตั้งตามุ่งเข้าไปตรงนี้ให้ได้